ยิ่งอายุมากขึ้นร่างกายมันก็เริ่มรวน จากที่เคยเป็นคนแข็งแรง กระฉับกระเฉง ขยับตัวคล่องแคล่ว ก็กลายเป็นคนเชื่องช้า ขยับนิดขยับหน่อยก็เมื่อยละ มันรู้สึกเหมือนมันหนักตัว มันหนักตัว หนักพุง หนักแขน หนักขา ทั้งแน่นทั้งหนักไปหมด เราอะก็คิดว่าเราเป็นคนแข็งแรงมาตลอด อาหารเสริมวิตามินอะไรเงี้ยไม่เคยกินหรอก ใครจะคิดว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองมันจะส่งผลระยะยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้ เราก็เอะใจ เอ๊ะทำไมเราเหนื่อยง่ายขนาดนี้นะ ทำงานบ้านนิดหน่อยๆ ก็เหนื่อยหอบแล้ว มันไม่สบายตัวปวดเมื่อยเนื้อตัวอยู่บ่อยๆ เนี่ยพี่บ่นปวดหลังกว่าแม่พี่ที่อายุ 70 กว่าอีกนะ หลังๆมาสีผิวมันเริ่มเปลี่ยน มองจนคนรอบข้างทัก และที่พี่ทนไม่ได้นะ มันเริ่มมีกลิ่นตัวกลิ่นปากแรงมาก เนี่ยพี่ไม่กล้าออกไปไหนเลย และไม่กล้าอ้าปากคุยกับคนอื่นด้วย เราก็คิดนะ หรือเราจะมีปัญหาที่ปอดหรือเปล่า หรือที่หัวใจหรือเปล่า สุดท้ายอะพอไปตรวจอะก็ปกติทุกอย่าง ท้ายที่สุดอะก็เลยมารู้ต้นตอของปัญหาก็คือท้องผูกเรื้อรัง เราลืมคิดไปเลยว่าคนเราต้องถ่ายทุกวัน เพราะเรากินเข้าไปทุกวัน พี่มองข้ามปัญหาอย่างนี้ได้ไงตั้งหลายปี พอรู้ว่าท้องผูกอะก็จัดยาระบายไปเลยจ้ะ มันก็ถ่ายออกนะ แต่ถ้าวันไหนอะถ้าเราไม่ได้กินยาถ่ายอะมันไม่สบายตัวสุดๆ มันจะอึดอัดมวนๆแน่นท้องคือไม่สบายตัวสุดๆเลย หนักเข้าหนักเข้าก็เริ่มรู้ตัวเองว่าติดยาระบาย แถมดื้อยาไปอีก พอกินเข้าไปอ่ะก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลย คุณหมอเลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยปล่อยไปไม่ได้แล้วนะ ต้องทานไฟเบอร์กากใยอาหารให้เยอะ ให้เพียงพอที่จะเข้าไปปรับสมดุลในลำไส้ของเราได้ ยาระบายอ่ะมันช่วยที่ปลายเหตุมากๆ แถมมันยังทำให้ระบบลำไส้ระบบขับถ่ายของเราอ่ะรวนมากๆ ซึ่งการขับถ่ายที่ดีอ่ะเป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีเลยนะพี่ว่าพอเรากินอะไรเข้าไปอ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ลำไส้ว่าจะดูดของดีหรือของเสียเข้าไป ทีนี้ลำไส้เราก็มีแต่ของเน่าเสียหมักหมมไปหมด มันก็ดูดแต่ของเสีย แต่พอเรากินของดีๆเข้าไปอ่ะมันก็ไม่เห็นผลตามหาไฟเบอร์ดีๆที่ปลอดภัยมานานมาก สุดท้ายอ่ะก็ได้มาเจอยันฮีเวจจี้มิกพลัสผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์ที่ปลอดภัยของยันฮี กินง่ายๆ แค่ 2 เม็ดหลังอาหารวันละ 3 มื้อ เหมือนเราได้ไฟเบอร์จากผักเป็น10 โลเลยนะ ยันฮีเวจจี้มิกพลัสตัวเนี้ยพี่พูดจริงๆเลยนะ ที่พี่กล้ากินอ่ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์จากยันฮี เพราะฉะนั้นเรามั่นใจในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยแน่นอน ยันฮีเวจจี้มิกพลัสกระปุกเนี้ยผ่านการคิดค้นและวิจัยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะ เขาเห็นคนไข้มานักต่อนักแล้วอ่ะเขาก็เลยคิดค้นยันฮีเวจจี้มิกพลัสตัวนี้ออกมาสำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกลำไส้รวนแบบพี่ พี่กินยันฮีเวจจี้มิกพลัสติดต่อกันมา 3 เดือนละ ดูภายนอกก่อน ผิวพรรณพี่เป็นไง สดใสขึ้นมากเลยค่ะ เรื่องระบบขับถ่ายอ่ะชนะเลิศมาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งยาระบายเลย ทุกเช้าอ่ะเข้าห้องน้ำขับถ่ายเป็นเวลา ไม่ต้องทนปวดบิดเพราะฤทธิ์ยาระบาย ไม่ต้องเขินอายเวลาปวดถ่ายกระปิดกระปอยอีกแล้ว